คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
หลวงปู่หลวงพ่อแล้วแต่เพิ่นสิโปรดเฮาแปลว่าเป็นบุญกับวาสนาของเฮาปีนี้มื้อนี้อ่าวันที่ยี่ยี่สิบห้า สองห้าแล้วเนาะ
ครับผม
วันที่สองเก้านี่สองแปดอ่าวันที่สองเก้านี่คือเป็นวันอ่าจัดงานกะวันเกิดเดือนเกิดของปู่กะแม่น
อืม วันที่สองเก้าเด้อพี่น้อง <laughs> บ่แม่นปู่บอกเลขหรอ <laughs> วันที่สองเก้าบ่แม่นวันที่ยี่สิบเก้าเด้วันที่สองเก้าเป็นหยังรู้ปู่ถามหาแตะดน
อ่ามีความเจริญรุ่งเรือง
วัน
เมื่อกี้
วันที่สองเก้าปู่ว่าวันที่สองเก้า
อัน เมื่อกี้
อยู่นำอีสานทิดแก่นกับไอ้พ่องๆให้แม่ปู่คือบ่ลงให้แน่ว่าหันบ่ได้ลงสองงวดติดต่อกันก็บ่ได้ลง
บ่ บ่ได้มาครับปู่
มื้อนี้สิลงให้ญาติให้โยมเด้อคอยพิจารณาเด้อคุณโยมเด้อลูกหลานก็คือกันพระก็แปลว่าอ่าผู้อยากให้โชคให้หมานล่ะแต่ว่าโยมขึ้นอยู่กับบุญของโยมเด้อบุญของพระบุญของพระมีแต่ว่าวาสนาของพระก็แปลว่าพระก็หนีจากญาติหนีจากโยมมาอยู่วัดบางครั้งบางคราวการนิมิตก็งามอยู่ดอกการให้ให้โชคก็ดีคำว่าโชคเนี่ยขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาแข่งรถแข่งเรือมันแข่งได้คุณโยมแข่งวาสนามันแข่งบ่ได้คือจังอยู่กับหลวงปู่จำลองอยู่คนละหม้องหลวงปู่บ่มีกุฏิอยู่ก็อยู่ในศาลาหลวงปู่รองเพิ่นท่านสร้างเองนี่ก็ไปสร้างอ่ามีคนไปอยู่ทางญี่ปุ่นบ้านนี่ล่ะเพิ่นได้ดีกับหลวงปู่เนี่ยเพิ่นเลยส่งเงินมาให้หมื่นห้าเลยไปสร้างให้เพิ่น
อืมครับ
เมื่อสร้างให้เพิ่นก็เพิ่นก็บอกหวยบอกถูก เอฟ ซี ทุกคนก็มาซอยเพิ่นจนว่าแล้วถ้าบ่มีอ่าไอ้พ่องๆกับทิดแก่นเนี่ยบ่ได้มาถ่ายทำ
คนกับสร้างแล้วก็แล้วก็ทีมงานครับหลายๆช่องก็ซอยกันกันละปู่
คนกับสร้างก็บ่ได้มาถ่ายทำ เอ่อ ซอยกันก็บ่ได้มีตรงนี้ดังนั้นญาติโยมทุกคนก็รู้สึกว่ามีบุญมีวาสนามีมีดีในใจแต่ว่าความดีเนี่ยมันมีอุปสรรคเด้คุณโยมนะบ่ว่าพระว่าโยมแต่ว่าที่ทิศหนุ่มอีสานทิดแก่นกับไอ้พ่องๆมามื้อนี้นำมาเอาโชคล่ะแต่ว่าโชคไผโชคมันเด้อคุณโยมเด้อ อืมแต่ว่าทุกช่องทุกคนก็ดีหมดทุกช่องนำญาตินำโยมแต่ว่าช่องใดมีชัยมีโชคก็สิผู้นั้นก็สิมีโชคมีชัยนำดังนั้นถือว่าหนุ่มอีสานทิดแก่นกับไอ้พ่องๆมานี่ถือว่ามีบุญวาสนาได้มาเจอปู่ปู่ก็มาถึงมื้อคืนมื้อคืนก่อน
ครับ
เออไปอยู่บ้านจานน่ะสี่ห้ามื้องวดว่าหันได้ศูนย์หกนะกลับได้สามเจ็ดหกแม่นบ่อืมมันออกลอตเตอรี่ทั้งหน้า กลับได้สองหนึ่งเลขสิบสองบ่ออกดอกตัวเอ่อโยมก็บอกว่าผู้ค้าเนี่ยได้ไปสั่นเซียมซี่ได้สิบสองตกตั้งสองเทื่อโยมเอ้ยมันบอกสิบสองมันออกสองหนึ่งออกของโยมอีหลี <laughs> เออมาหาปู่ประทายนี่ปู่ประทายก็บ่มีหยังฝากลูกทั้งสองหรอกมีแต่ญาติโยมก็คือกันเด้อพิจารณาเบิ่งปู่ให้ไปกะอย่าฟ้าว่าแม่นละว่าซั่นค่อยๆพิจารณาซื้อโชคดีมีชัยเดี๋ยวนี้บ่ว่าพระว่าโยมดีคือกันเมิดดีคนละหม่องนะดังนั้นพระก็ดีแบบหนึ่งโยมก็ดีอีกแบบเมื่อดีแล้วก็มีโชคมีชัยมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้าวันมีสองห้าวันที่ยี่สิบห้าหนุ่มอ่าอีสานทิดแก่นกับไอ้พ่อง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 แปลว่าผู้พ่องใหญ่นำเลขนำโชคนำมาให้ผู้หนึ่งบอกอยู่อีสานผู้หมานเงินคือกองสลากผู้ลำบากคือผู้ฝันบาดฝันว่าได้กินลาบงัวแท้น้อกูซื้อแกแท้บัดนี้อืม
หมด หมดติดตัวอืม
ดังนั้นคนเฮาอยู่กับดวงเด้อลูกเด้อกับญาติกับโยมคือกันอยู่กับบุญญาติโยมของดีมีชัยเด้อปู่มากำอยู่นี่อยู่นี่หมดทุกอย่างตะขอเงินตะขอทองเกี่ยวเงินเกี่ยวทองก็ลงนำว่าเดียวกันได้โยมเด้ออธิษฐานเอาสาธุเด้อถ้าผู้ขาได้ของจากปู่ประทายกรรมเนี่ยขอให้ปู่ประทายบันดลบันดาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบันดลบันดาลให้ผู้ขาซื้อหนีนามสกุลจังสี่ให้ผู้ขาหมานเงินหมานทองมีโชคมีดวงมีวาสนาเด้อขอให้ลูกๆหลานๆของผู้ขาได้เป็นเจ้าคนนายคนโยมสิไปขึ้นโลงขึ้นศาลหรือไปหาเงินหาทองโยมกะอาปรารถนาเอาอยากได้อันนี้กะอยู่กับอ่าหนุ่มอีสานทิดแก่นหรือไอ้พ่องๆนะติดต่อกันไปเด้อดังนั้นสิ่งที่ปู่กำไว้เนี่ยปู่คิดว่าปู่สัมผัสโดนแล้วทุกคนถ้าได้ของปู่ไปนะ
หมด อืม
สิมีดีหลายอย่างหนึ่งคิดดีโยมก็มีความสุขสองเอาไปใช้แล้วก็ขอให้โยมมีศรัทธาเด้อสาธุเด้อปู่ประทายมื้อนี้ผู้ข้าสิเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานสิไปหาเงินหาทองสิค้าขายง่ายมือละจุดธูปเอาเด้อคุณโยมเด้อขอควนธูปไปประดับบารมีพุทธาจารย์โตพรหมรังสีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเด้อขอให้ครอบครัวของผู้ข้ามีแก้วแหวนเงินทองโยมก็ว่าเอาถ้าได้ตรงนี้ไปโยมสิบ่จนนะโยมสิมีแก้วแหวนเงินทองแต่ว่าสิได้ปึบปับก็บ่มีหรอกลูกนะมันอยู่กับบุญกับวาสนามื้อใดปีใดตกข้าวดีพอได้ของไปปึ๊บถูกหวยโอ้ยเป็นล้านเป็นแสนนะอันนี้ของของปู่ประทายกรรมอยู่เนี่ยลูกมีแต่เงินมีแต่ทองป้องกันสารพัดกันพุทธังกันนะก็อยู่นี่ธัมมังกันนะก็อยู่นี่สังฆังกันนะก็อยู่นี่กันสิ่งชั่วร้ายบ่ได้มาร่างกายของคุณโยมก็อยู่นี่หมดบุญกุศลอานิสงส์ที่คุณโยมแขนเอาไปใช้ในตระกูลพญาช้างเนี่ยเนี่ยตระกูลพญาช้างนะโยมอยู่ตรงนี้นะไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้โยมก็จะโชคดีมี
เปิดแล้วนะปูให้เปิดแล้วบอกครับ
เปิดเลยเปิดเลย
ปูให้เปิดมือนี้เลยบ่
อ่ะเปิดเลยนะครับ
อ่ะ
เอา
ผม
เปิดเลยครับ
เปิดเลยเปิดเลย
เอาพี่น้อง
ไม่ต้องรอนะครับว่าปูเขียนใส่ซองให้เด้อแต่ว่า
ปูเขียนใส่ซอง
ไม่ ไม่ต้องรอเปิดวันอื่นเปิดมื้อนี้เลย
แล้วก็จะเปิด นะครับ เพราะว่าเป็น
เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งเลยเนาะ
เปิดแล้วป่ะเบา
เปิดเลยแล้วพี่น้องถ่าดู
เอาเปิดเปิดเปิดพญาทองแล้วก็ถ่ายอยู่คือกัน
<laughs> เพิ่นเพิ่นใจฮ้อนเพิ่นใจฮ้อนแล้วเพิ่นอยากเบิ่งแล้วอ่ะ
นี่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 ฮะหวยอะไรนี่
อ่า
ปูประไทยซองเงินล้านมันตัวเนี่ย
ซองเงินล้านพุ่นแล้ว
เอาพี่น้องถ่ายอยู่พี่น้องถ่ายอยู่
อ่า ปูให้เดี๋ยวนี้เด้อเปิดเดี๋ยวนี้เลย
ให้วันนี้
ให้วันนี้ให้เปิดตอนนี้บ่ต้องบ่ต้องรอนานนะครับ
ให้วันนี้เปิดตอนนี้
ไม่ต้องรอนานนะครับ เดี๋ยวเปิดเลยเนาะเอาเปิดเลยตัว
เปิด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 
เปิดเปิดมาแล้ว เดี๋ยว
เปิดแล้ว
เอาเบิ่งลายนี้ก่อน
ไหนเอา
นี่บ่มีตัวเลข
แล้วนายครูมีตัวเลข
เดี๋ยว
ฮะ
ดีลาจักหน่อยเดี๋ยว
นี่
<laughs> เป็นที่ว่าเบิ่งง่ายพุ่นเอาเอาพี่น้อง
ใช่ล่ะ
แค่นี้ครับ
เอาวางไว้นี้
สองเก้าเจ็ดอ่าเอาพี่น้องมีอย่างแน่นี่
นี่เอาสร้างเหยียบไว้เอาสร้างเหยียบไว้เอาสร้างเหยียบไว้พี่น้องออกแค่บ่มีไปใช้เหยียบไว้แน่นๆนี่เหยียบไว้เหยียบไว้แค่นี้บ่เอาอีหยังนี่สองบ่
สอง
สอง
อันนี้
เอาเลขเก้าเลขห้าเนี่ยปู
ห้าหรือเก้าปู
เลขเก้า
เลขเก้า
เก้า <laughs> เอาเราหอดบวกปานนี้อีกเนาะ
เปิดเปิดครับเปิดนะสองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
ข้างล่าง
หนึ่งเจ็ดข้างล่าง
หนึ่งเจ็ดอ๋อข้างล่างบ่มันเป็นข้างล่างบ่ปู
โว้ โว้
ข้างหลัง
โว้ไทยบ่ชัด อ๋อ
เอ้าเจ็ดล่างเจ็ดบน เอ้าของปู่ขังกับเจ็ดล่างเจ็ดบนกันตัวนี้
แมน
แม่นบ่
ของปู่ประทายนี่สองเก้าเจ็ดแต่ว่าของปู่ปู่ขังนี่เก้าสามสอง
ของ ส ยัง
โอ้ประมาณเจ็ดสามสอง
เก้า เจ็ดสามสอง
กับ
กับ
ห้าเจ็ด
กับห้าเจ็ดอันนี้ของปู่ประทายเด้อนะครับปู่ประทาย ปู่ประทายในงวด
หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อครับเด้อวันที่วันที่ยี่สิบเก้าเด้อปู่สิมี
วันที่ยี่สิบเก้าสิมีแนวทาง
แนวทาง อีกอยู่
มื้อนั้นว่าสิเฮ็ดอ่าลกลูกกอกแมวนำ
อ๋อครับ
วันที่ยี่สิบเก้าป่ะครับ
ลูกกอกแม่นที่ยี่สิบเก้าว่าสิเฮ็ดลูกกอกแมว
วันที่ยี่สิบเก้าเดี๋ยวรออีกติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ให้ไว้ก่อน
อันอันนี้เป็นเลขซองไปก่อนนะครับ
ให้หวยซองไว้ก่อน
เดี๋ยวนี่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 
นี่
อ้าวพี่น้อง
ตามนี้นะครับเจ็ดบนเจ็ดล่างสองเก้าเจ็ดล่างหนึ่งเจ็ดพี่น้องไปหาหยิบจับกับสลากกินแบ่งไว้นะครับสำหรับงวดที่แล้วปูให้ยังก็ก็ออกออกสามตัวหน้าป่ะครับปู
แม่น
สามหกเจ็ด
สามตัวน่ะสามหกเจ็ด
เห็นป่ะ สามหกเจ็ดก็ออกสามตัวหน้า
กับหกศูนย์
กับหกศูนย์
หกศูนย์กับเขาลางเต็มเต็มอ่ะ
จดจดจดครับแคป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 รีบจดรีบแคปไว้นะครับผม
เอาพี่น้อง เลขบ่หลายตัวหรอกครับจดกะเขียนเอาข้าวเดียว
มันบอกว่าหกศูนย์เลย
สองเก้าเจ็ด
ฮะ
วันนี้สู้ซื้อศูนย์หกตัวเดียวอย่างนี้
ปูว่าน่ะ
โอ้ปัว
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวพ่อมศูนย์หกตัวเดียวพ่อม
เออศูนย์หกตัวเดียว
โอ้ยอยู่ใกล้ๆกันก็บ่บอกไปบอกกันเนี่ยเนาะ
สองเก้าเจ็ดล่างหนึ่งเจ็ดแค่นั้นเนาะพี่น้องอ่ะตัวเลขจะประมาณนี้เนาะครับเนาะเอาก็วันที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องวันที่ยี่สิบเก้าก็รอตัวเลขปูอีกเทื่อนึงเพราะว่าปูจะเฮ็ดเลขอันลูกกอกแมวเนาะลูกกอกแมวที่ปูเคยเฮ็ดนะครับก็รอติดตามวันที่ยี่สิบเก้าอีกนะครับ ว่าเลขลูกกอกแมวจะได้ตัวใดจังใดเนาะครับก็ค่อยรอติดตามกันอีกเทื่อนึง
ฟันธงโค้งสุดท้าย
ฟันคงโค้งสุดท้ายวันที่ยี่สิบเก้า
วันที่ยี่สิบเก้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าปู่จะทำพิธีอ่า
อันนี้ปู่ให้ไว้ก่อน ให้ไปหาหยิบจับกับสลากกินแบ่งไว้ก่อนนะครับเก้าสองเก้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด